ลูกมันดกมากอะ่ะ มันก็ไม่โตนะ ไม่ค่อยสวย แต่ว่า เอ่อ ป้าจะเก็บไปหั่นแล้วก็ แช่ แช่แข็งไว้ อันนี้เลือก พยายามเลือกเอาลูกที่มัน ลูกที่มันโตๆอ่ะ ลูกเล็ก ลูกเล็กๆพยายามไม่เอามัน ขี้เกียจไปนั่งหั่น ดูสิเพื่อนๆ แต่ว่ามันมันมันก็จะดีอย่างคือว่า เดี๋ยวมันหนาวแล้วนะ ตอนนี้มันหนาว <coughs> โอ้ย มันหนาวเนี่ย ถ้ามัน ถ้ามันไม่ร่วงหรือว่า หรือว่ามันร่วงไม่หมดเนี่ย ป้าก็มาอีกรอบนึงอีกสามอาทิตย์ อีกสามอาทิตย์ถึงจะมา ป้าจะมาเขี่ยให้มันลงถ้าหิมะตกนะ จะมาเขี่ยให้มันร่วงให้มันกองอยู่กับพื้น <laughs> เพราะว่าถ้าหิมะตกมันไม่เน่าเพื่อนๆ แล้วไอ้ตัวตัวกวางป่าน่ะ กวางป่ามันกินได้ไง มันจะมามุดหา เนี่ยให้มันร่วงอยู่แถวๆเนี้ย แต่ต้องรอให้หิมะตกก่อนนะ ถ้าหิมะยังไม่ตกมันเน่านะ อืม เนี่ยมัน เนี่ยมันจะเน่าเห็นปะ ที่มันร่วงๆอยู่เนี่ยมันจะเน่า แต่ถ้าหิมะตกมาเมื่อไหร่มันจะไม่เน่า เดี๋ยวป้า ป้ารอให้หิมะตกก่อนแล้วป้าจะมาเขี่ยลง เขี่ยให้มันร่วงลงพื้นนะ แล้วมันไม่เน่า แล้วก็ตัวกวางป่ามันก็จะมามุดหากินใต้หิมะแถวๆเนี้ย